สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะมื้อนี้พากันออกมารับประทานอาหารนอกบ้านค่ะตอนนี้อยู่หาดมิชชั่นเบย์ค่ะนี่บรรยากาศตอนกลางคืนค่ะ นี่แหละก็เป็นร้านอาหารต่างๆเนาะ คาเฟ่ข้างบน นี่ก็เป็นร้านอาหารอิตาลีค่ะ ค่ะพวกเขาสิย่างไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ตามถนนก่อนค่ะ ข้ามมาแล้วค่ะเพื่อนๆอันนี้เป็นโมเวนเอ่อโมเวนพิก ร้านขายไอศครีมค่ะ แซ่บขนาดทั้งแซ่บทั้งแพง ขนาดหนาวๆเนี่ยคนก็ซื้อตลอดค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศนาร้านอาหารนาบาร์ค่ะ สิมีหลายร้าน พวกเขาก็สิย่างไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ อุ้ยหอมอาหาร หิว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  Let's walk there. This one. No, not this one last time. No, walk there put in. And have a look. Maybe this. Walk.
นี่ค่ะเพื่อนๆสงสัยร้านนี้ล่ะที่เขาสิมารับประทานมื้อนี้ เคยมารับประทานครั้งหนึ่งจำบ่ค่อยได้ว่าเป็นร้านใดหมู่หมู่พามาเนาะ ตรงนี้เป็นร้าน takeaway อันนี้ขายขายบ้านค่ะ ขายบ้าน เดินกลับไป ค่ะเพื่อนๆค่ะก็สั่ง garlic bread มาค่ะ จะเป็น snack ค่ะ แล้วก็ ไวน์ แล้วก็คุณผู้ชายก็มีเบียร์ค่ะ ขออนุญาตรับประทานก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวอาหาร main เดี๋ยวสิตามมาที่หลังค่ะ Garlic bread เพื่อนๆคะวันนี้ก็ออเดอร์นะ fish ปลาค่ะ ปลา snapper snapper and แกะเนื้อแกะ lamb ซี่โครงแกะ and สลัดสลัด สลัด น่าอร่อยไหม นี่บรรยากาศในร้านอาหารค่ะเพื่อนๆดูในครัว เพื่อนๆคะ เดี๋ยวจะทานอาหารแล้วนะคะ มาทานด้วยกันค่ะ อันนี้เป็นโครงแกะค่ะ แพงมากเลยนะคะเนี่ยสามสิบแปดดอล อ่า ตัวนี้ก็ สามสิบห้าดอล ปลา snapper ค่ะ แล้วก็สลัดค่ะคุณผู้ชมคะ อันนี้ก็ประมาณยี่สิบดอลค่ะ สลัดค่ะ ค่ะ ขออนุญาตทานอาหารก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ ได้แค่สามชิ้นเอง นี่ เป็นเนื้อแกะเนาะ รู้สึกว่าคล้ายๆกับบาร์บีคิวแหละ อบ เพื่อนๆคะตอนนี้ก็รับประทานอาหารเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้กำลังจะพากันกลับบ้านค่ะ ขอเชิญชมบรรยากาศ อ่า ตอนนี้นะคะก็คือไม่มีคนเยอะนะคะ ตอนนี้ what time is it?
Seven thirty.
ประมาณสองทุ่มค่ะ ตอนนี้ คนก็รับประทานอยู่ข้างในนะคะ แล้วก็คนที่นั่งอยู่ตรงนี้มันหนาวนะคะ เขาก็กลับบ้านบ้างแล้วนะคะ พวกเราก็กำลังจะกลับบ้านค่ะ วันนี้รับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยอร่อยอร่อยค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศที่ร้านอาหารริมหาดมิชชั่นเบย์ค่ะ How many degree today?
Seven.
วันนี้ประมาณเจ็ดองศาค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ค่ำคืนนี้ ของวันที่สี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะ ที่เมืองออกแลนด์นะคะ ถ้าเป็นภาคใต้นะคะ South Island นะคะ very cold South Island นี่หนาวนะคะ ติดลบค่ะ
South Island zero.
Would you like some ice cream? One. One ice cream. เพื่อนเพื่อน
Take three.
เพื่อนๆคะพวกเราก็จะเดินต่อไปอีกค่ะ ก็อีกตรงนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งที่ทำถนนมานะคะ ค่ะก็ขอเชิญชมบรรยากาศร้านค้าแถวนี้อีกค่ะ แล้วก็จะเดินไปที่รถนะคะ
It's just stupid as fuck if you don't know.
เพื่อนๆคะนี่เป็นสกูตเตอร์ค่ะ Electric Electric Scooter ค่ะ ถ้าใครต้องการใช้บริการนะคะ ก็ เอ่อ สมัครเข้าไปทางแอปนะคะ ก็จ่ายตามราคาที่เขากำหนดไว้ค่ะ เราจะได้ไม่ต้องเดินนะคะ ก็ใช้สกูตเตอร์ เอ่อไป <coughs> ตามจุดต่างๆได้ สะดวกสบายค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ see you again นะคะ บ๊ายบาย.